อ่ะครับก็สวัสดีพี่น้องชาวเกมเมอร์ เอฟ พี เอส Point Blank ทุกคนเลยนะครับผม ก็วันนี้ผมทศกัณฐ์นะฮะ อยู่กันใน game Point Blank สำหรับวันนี้ก็รีวิวปืนตามที่ทุกท่านได้เห็นกันเลยนะครับผมเป็น P เก้าสิบ ซีรีส์ PBIC ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ค่ะ ก็อยู่กันในด่านพอร์ตอาคาบา เล่นนานๆแล้วก็เป็นบ้า ยิงขาแตกอ้าวหันหลังให้ได้ไงนี่ ก็สำหรับ P เก้าสิบ ต้องบอกก่อนว่าเป็นปืนเบาที่มีความแม่นยำสูงมากๆนะฮะซึ่งสามารถยิงแบบนี้ได้นะครับผมลักษณะการยิงเนี่ยจะเป็นการยิงชุดนะฮะอันนี้ผมใส่ฉายาคุมปืนมาด้วยสังเกตดูนะฮะการยิงชุดทีละสองนัดมันไม่ทำให้กระสุนมันหนีห่างกันเท่าไหร่เลยนะครับผม ข้อสำคัญของการเล่น P เก้าสิบ ก็คือคุณต้องเล็งอยู่แนวหัวตลอดเวลาเป้าที่แนะนำเลเซอร์เท่านั้นนะครับผมเป้าอื่นไม่แนะนำ
Double kill.
แอะ ต้องฝึกนะฮะ เย้
Headshot.
กระสุนเยอะมากครับ magazine หนึ่งเจ็ดสิบห้านัดมีให้เรายิงแบบว่าเหลือเฟือกันเลยทีเดียว โอ้ เรียบร้อย มิติใหม่แห่งการนอนหลับสบายเลยทีเดียว ไปไหมไปไหมไปไหมอย่ายอมแพ้ต่ออุปสรรคฮ่าฮ่า แวบสองรอ คนเล่น P เก้าสิบ นี่ต้องใจเย็นนะฮะอย่า อย่าแบบว่ายิง ถุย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 ไปนะฮะเพราะว่า P เก้าสิบ เนี่ยต้องค่อยๆยิงแบบปึ๊ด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 ไปนะฮะยิงเป็นจังหวะ โอ้ มีซีมาไหมเอ่ยตรงท่อท่อมาไหมท่อมาไหมไม่มาไม่มายังไม่มาแหมตรงนี้มีแน่ๆนี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ฝึกเอาไว้ครับ P เก้าสิบ จริงๆผมก็ไม่ได้ถนัดปืน P เก้าสิบ หรอกครับเพราะว่า ด้วย damage ของตัวปืนเนี่ยที่มีแค่ยี่สิบเอ็ดหน่วยมันถามว่าอัดตัวได้ไหมมันก็ได้แต่ว่ามันก็สู้ปืนที่มันแรงกว่าไม่ได้นะครับผม อือ แต่ P เก้าสิบ เนี่ยความเร็วในการยิงนัดต่อนัดเนี่ยมันถือว่าเสถียรเสถียรมากซึ่งมันเหมาะกับการยิงหัวมากกว่านะฮะใครที่แบบแรงแม่นๆฝึกยิงหัวนะ P เก้าสิบ นี่เป็นปืนที่ชั้นเลิศอีกหนึ่งปืนเลยทีเดียว โอ้ยตัวกระพริบ นะครับผมก็ถ้าคุณต้องการกดตัวแนะนำว่ายิงค้างไปเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ต้องการเอาหวังผลก็พยายามยิงเป็นจังหวะนะฮะ โอ้ยผมคุมปืนไม่ไหวไม่ใช่ไม่ไหวกดเร็วเกินเอาใหม่ แอะอัดตัวซะแล้ว นี่มันเล่นนานฮะฝีมือตกอย่างยิ่ง ฝีมือตกอย่างยิ่งยวด โอ้ยตกกระพริบอีกแล้ว อันนี้จัง เดินเจอตกกระพริบตลอดเลยเว้ย ลงมาลงมาบักหาเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแอบก่อน เล็งรอว่าเผื่อโดดลงมา มาไหม มาไหมมาแล้วมาแล้ว โอ้ เออ บ้าจริง ลืมเลยจริงๆนะผมไม่ค่อยได้เล่น พี เก้าสิบ นานแล้วตั้งแต่นู่นน่ะยศเพชรอ่ะคือถ้าพูดถึงว่ายศเพชรเนี่ยปืนที่เวลาถึงยศเพชรแล้วนะปืนที่มันมันเหมาะกับการซื้อมาเล่นจริงอ่ะผมว่าเป็นปืน พี เก้าสิบ มาก เพราะว่าด้วยจำนวนกระสุนที่เยอะอย่างหนึ่งแล้วก็ความแม่นยำของตัวปืนเนี่ยมันเป็นปืนที่น่าหยิบขึ้นมาใช้มากแต่พอมีอัคมาปุ๊บผมก็ลืม พี เก้าสิบ ไปเลยนะฮะ กลายเป็นปืนลูกเมียน้อยไป <laughs> แต่ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะคือจำนวนกระสุนมันเยอะมาก จำนวนกระสุนมันเยอะมากใน ในช่วงจังหวะยิงอะไรพวกนี้เรามีกระสุนให้ใช้เหลือเฟือเลยแล้วยิ่งเป็นซีรีส์พวก ซีรีส์พวกปืนที่มาใหม่ๆของ พี เก้าสิบ เนี่ยจะมีกระสุนเจ็ดสิบห้านัดซึ่งถือว่าโอ้โหแม่งเยอะมากใช้ไม่หมด โอ้ยอยู่ข้างหน้าตัวหนึ่งบ้าจริงเอาข้างบนต่อเอ้ยติดระเบิดซะด้วยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เออตายแป๊บ ยิงไม่ได้เลย damage ตัวปืนไม่เหมาะกับการอัดตัวนะเพราะว่ามันมี power อยู่แค่ยี่สิบเอ็ดหน่วยเท่านั้นเองนะครับผม อัดหัวล้วนๆนะฮะเป้าที่แนะนำเลเซอร์ล้วนๆเลเซอร์เท่านั้นเป้าอื่นไม่แนะนำอย่างยิ่ง โอ้โหไม่เจอใครเลยเหงา โดดมานี่เปลี่ยวเลย อ่ะหมดตรงนี้กันอ่าเจอแล้ว โอ้โหถูกฆ่าไปแดก นี่ไม่ตาย
Headshot.
อ่า เฮ้ยตัวพริบ ตกใจ เฮ้ย ด่านด่านที่เหมาะกับการเล่นพีเก้าศูนย์นี่น่าจะเป็น Red Rock นะผมว่า ด่านที่แบบมันเป็นแนวหัวให้แบบให้เราลูดกันแบบได้อย่างหนำใจกันเลยทีเดียว โอ้ยโอ้ยโดนหน่อยเถอะโดนหน่อยเถอะแนวหัวหน่อยเถอะโอ้ ไม่โดนโอ้นี่ผมเซ็งกับตัวเองมากเลยเนี่ย รู้สึกว่าเน่าในมาก เน่าในอย่างมากเลยทีเดียวโอ้โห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 โอ้ยสังกะสีขอสังกะสีโอ้โหโดนหนักมากพระเจ้า ไปอ่ะยิงเพื่อน แอว ไม่เกี่ยวกำลังจะเข้าไปยิงโดน โดนลูกหลงโอ้โหสกอร์เชี่ยมาก สกอร์เชี่ยมากฮะ เอาใหม่มาหาห้องใหม่แก้มือแก้มือ บัดซบที่สุดเลย บัดซบที่สุด อืม Supply Base Supply Base ก็เป็นด่านที่ น่าเล่นอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้คนน้อยไปหน่อย Yes sir yes sir Hey burning hall downtown อืม Port Amoeba เมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนสมัยก่อนนี่ผมยังพอเล่น P เก้าสิบได้ชำนาญอยู่ แต่เดี๋ยวนี้ต้องยอมรับเลยว่า P เก้าสิบเป็นปืนที่ผมไม่ได้แตะมาหลายปีมาก แบบเหมือนอารมณ์เหมือนตอนนี้เหมือนคนเล่น P เก้าสิบไม่เป็น <laughs> มารีวิวการใช้งานให้ดูเฉยๆนะฮะ แบบดูในคลิปแล้วโอ้โหแม่งกากมาก ไม่ใช่เป็นที่ปืนนะคนเล่นนะฮะ คนเล่นกาก คนเล่นกากเอง เดี๋ยวๆแม่งไม่มีห้องเลยอะไรวะเนี่ย อ่ะเซิร์ฟหกมันเซิร์ฟเดิมนี่หว่า เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไอ้พวกเด็กจันไรก็ประกาศขายไอดีอยู่หน้าเซิร์ฟ อืม คือ ไอ้คนขายไม่เท่าไหร่ ไอ้คนซื้อจริงๆอยากอยากจะว่าคนซื้อมากกว่านะ คือถ้า ถ้าถ้ามึงไม่มีปัญญาเล่นเองนะไม่ใช่คุณนะถ้ามึงไม่มีปัญญาเล่นเองก็อย่าเล่นเลยฮะ แนะนำว่าไปเล่นมาริโอดีกว่า ถ้าเกมไม่ง่ายขนาดนี้คุณไม่มีปัญญาจะสมัครเล่นด้วยตัวเอง ไม่มีปัญญาเล่นด้วยฝีมือตัวเอง ต้องมาหาซื้อไอดีเล่นก็นะ อย่าเล่นเลยนะเป็นภาระเปล่าๆ คือแล้วพอซื้อไอดีมาพอโดนโกงก็เป็นวงจรอุบาทดิไอสัตว์ไอเด็กขี้นี่โกงกูหน้างานโดนแน่นู่นอย่างงี้ แม่งไร้สาระเออเดี๋ยวหาเดดล็อกเนี่ย จริง แล้วก็กลายเป็นวงจรอุบาทไม่สิ้นสุด แล้วถามว่ามันเกิดจากใคร ก็เกิดจากตัวพวกมึงเองนั่นแหละ นะ เอ้ย ไม่มีห้องเลยเหรอ ไหนวะ เดี๋ยวย้ายอีกสักเซิร์ฟสองเซิร์ฟไม่มีนี่ เจออะไรก็เล่นแล้วแหละ นะ อ้าว เอ็ม Stay โอ้โหยังไม่กด แปดสิบคิวยี่สิบห้าที โอ้ my god กลัวยิงไม่ถึงหรือไงเนี่ย อยากได้ M Stay กับ Red Rock ไม่มีห้อง อืม M Stay ก็บอกกด Break down อ่ะ เดี๋ยวนี่หอก็ได้ เอาเต็ม เอา อืม อ่า refresh สักทีนึงสิ อ่า M Stay กดแล้วเว้ย มาเปลี่ยนฉายาก่อน ก็ เอาไฟ จริงๆ เวลาเล่น พี เก้าสิบ เนี่ย ผมจะใส่เป็น ตัวนี้ฮะ มือสังหารลับ หรือไม่ก็คุมปืน จะไม่ค่อยใส่ลั่น เพราะตัวปืนเนี่ยมันลั่นเร็วอยู่แล้วนะครับผม อ่า ก็ ส่วนไอเทมนะฮะ ก็ประมาณนี้ คือพื้นฐานที่ผมใช้อยู่ประจำ อันนี้ก็เป็นตัวของไอ้ไททันนะฮะกบลิสัตว์ ในเรื่องของสเปคตัวปืนก็คงไม่ต้องเทียบกันแล้วนะครับ เท่าเดิมทุกประการ มีเพียงกระสุนที่เพิ่มถูกเพิ่มขึ้นมา ถูกเพิ่มขึ้นมาจากเดิม ห้าสิบ นัด มี เจ็ดสิบห้า นัด ซึ่งสำหรับปืนกลถือว่ามันเพิ่มมาเยอะ เยอะจนแบบว่าเหลือเฟือต่อการใช้งานแล้วนะครับผม เพราะงั้นก็ในเรื่องของจำนวนกระสุน เจ็ดสิบห้า นัดเนี่ย ไม่ต้องไปซีเรียสเลยนะ เยอะมาก ฟิน ยิงแบบว่ากดได้หมดแม็กเลยนะฮะ โอ้เย่ เย้ เย้โหไม่โดน อ่าเปลี่ยนฉายาแล้วเปลี่ยนฉายาแล้วเออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะฮ่าฮ่า โอ้โอใครมันเอาปืนเล็ง โอ้โหนัก เออโดนคิสวีกด ก็ปีกาศูนย์เนี่ยอย่างที่บอกนะฮะคือปืนมันไม่เหมาะกับการกดตัว เรื่อง damage ต้องระวังให้ดีนะฮะ เย้ เฮ้ยโดนหัวสิโดนหัวโดนหัวโดนหัวโอ้คนไทยก็อัดตัวนะฮะ ว่าจริง เย้ เย้ ตัวก่อนเราโอ้โหระเบิดอืมดีนะหลบทัน เอาระเบิดไปแตกซะ บึ้ม เย้ เย้ โอ้โหยิงกันเพลินเลยทีเดียว โอ้ โอ้โอ้โอ้โหระเบิดโอ้ my god ก็เพกาศูนย์เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งปืนทางเลือกนะคือช่วงยศเพชรเนี่ยใคร กำลังหาปืนเล่นเนี่ยปืน P เก้าสิบมันก็จะมี จี สามหก ซี ที่เด่นๆนะแล้วก็ ของ P เก้าสิบก็เป็นอีกหนึ่งปืนนะส่วนใหญ่คนก็จะเลือกเล่น P เก้าสิบกัน โอ้โหโอ้โหโอ้ย ยิงลูดยิงลูดนะฮะ P เก้าสิบ P เก้าสิบเนี่ยความเสถียรการยิงความเร็วในการยิงเนี่ยมันค่อนข้างจะออกมาโอเคมากๆแล้วนะฮะซึ่งไม่มีการไม่ต้องปรับแต่งอะไรตัวปืนเลยนะมันมันเด็ดของมันอยู่แล้วนะครับผมโอ้ยหมวกหลุด แป๊บเดียวก็เสียกันได้ เย้อ่าสังเกตสังเกตเป้าผมให้ดีนะครับผมเล่นเป้าเลเซอร์นะแล้วดูเป้าเลเซอร์ต้องอยู่แนวหัวตลอดนะครับผมแล้วยิงด้วยความเร็วเท่าเดิมนะฮะ ปืนมันจะไม่หนีศูนย์เท่าไหร่แล้วก็จะได้รับประสิทธิภาพของตัวปืนได้อย่างเต็มที่นะฮะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายิงเร็วเกินยิงช้าเกินเนี่ยปืนก็จะคุมยากขึ้นแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเราสามารถคุมคุมปืนด้วยเมาส์เมาส์ได้นะ โอ้โหมาใกล้แล้วเฮ้ย บึ้มไม่โดนระเบิดอีก เย้เย้ เย้เย้โอ้โหเก็บหมดนะฮะ ก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นกันคือความความเสถียรการยิงนัดต่อนัดเนี่ยปืนพีเก้าศูนย์เนี่ยมันโอเคมากๆแล้วนะครับผม แต่ว่าถ้าอาศัยอาศัยการฝึกให้ชำนาญอีกนิดนึง P เก้าสิบจะเป็นปืนที่ดีมากนะฮะถ้า power เมื่อไหร่ที่ power P เก้าสิบถูกปรับให้มันประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนี่ผมว่า P เก้าสิบคงจะเป็นปืนที่ โกงที่สุดใน game อีกหนึ่งปืน แบบขึ้นมาทัดเทียบกับปืนอักหรือไม่ก็พวกปืนคิสบีเลยทีเดียวนะสังเกตดูนะว่าลักษณะการยิงเนี่ย มันความเร็วในการยิงนัดต่อนัดเนี่ยนัดแรกอย่างมุดเรายิงเนี่ยสังเกตดูนะถ้าผมยิงสองนัด กระสุนแทบจะตกที่เดิมเลยนะสังเกตดูฮะเนี่ยฮะ นัดแรกที่เข้าหัวเนี่ยปึ๊กนัดแรกเข้าหัวหมวกหลุดนัดที่สองเข้าหัวไม่มีหมวกให้หลุดแล้วนะก็คือหัวแตกเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น สไตล์การยิงพีเก้าศูนย์เนี่ยยิงด้วยความเร็วเท่าเดิมเนี่ยยังไงก็แตกนะฮะ เป็นปืนที่ซัดหัวง่ายมาก ง่ายมากๆ เย้ เอาระเบิดไปแดก อ้าวยังไม่แดกยังไม่แดกยัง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 ไม่ให้ยังไม่ให้หวงหวง เย้ เอาระเบิดกูไปแดกนี่แหละแดกซะบึ้ม โอ้ย อู้ยคิสวีนี่เอง ก็ถ้าพูดถึงเทียบกันจริงอ่ะถ้าคนเล่น พี เก้าสิบเก่งๆนี่ผมว่าปรับอาร์คปรับอะไรได้เลยนะถ้าวัดหัวอย่างเดียวนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการอัดตัวเกิดขึ้นปืนที่มี damage เยอะกว่าก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะตรงนี้ก็ต้องยอมรับในสภาพจุดนั้นของตัวปืน ว้าวว้าวอย่าเพิ่งเดินออกมาเชียว นั่งอัดตัวแม่งเลยนะฮะเห็นไหมสังเกตดูฮะว่าเวลาผมยิงอัดตัวเนี่ย พี เก้าสิบเนี่ยมันยิงอัดตัวได้ค่อนข้างลำบากพอสมควรเพราะว่า damage ของตัวปืนเนี่ยมันน้อยนะ โอ้โห เนี่ยสังเกตดู โอ้โหแต่กระสุนว่าเยอะเยอะเหลือเฟือเลยนะฮะ นี่ยิงอัดหัวไปเลย สังเกตเป้าเลเซอร์นะฮะคือคนเล่น พี เก้าสิบเนี่ยอย่างแรกเลยนะฮะที่สำคัญก็คือเรื่องเป้าพยายาม control เป้าให้อยู่ในจุดที่เราพร้อมจะยิงตลอดเวลานะฮะอย่างเช่น อ่าสังเกตดูนะครับผมอย่างสมมติว่าตรงจุดที่ผมอ้าวจบซะแล้วโอ้โห สกอร์เถื่อนมากนะฮะ ไม่ธรรมดา สะบัดแตกสะบัดแตกเลยทีเดียวนะ ก็สำหรับฉายานะฮะก็เลือกใช้ได้หลากหลายแต่ว่าถามว่าใส่ลั่นได้ไหมมันก็ได้แต่คือในเรื่องของปืนกลเบาอ่ะมันลั่นเร็วอยู่แล้วสสังเกตจากเกมเมื่อกี้นะฮะที่ผมเล่นให้ดูเนี่ยผมใส่ฉายาสไนสี่ด้วยซ้ำนะฮะซึ่งจะเสียความเร็วในการลั่นกระสุนบวกลบสี่เออความเร็วในการลั่นกระสุนเลเวลสี่เออไม่ใช่เลเวลสี่ลบสี่เนี่ยที่เสียไปเนี่ยตรงจุดนี้เนี่ยถ้าสังเกตในเกมเนี่ยมันแทบจะไม่ต่างกันเลยนะฮะ มันอาจจะเร็วขึ้นมากันนิดนึงแต่ว่าไอ้จุดที่เสียไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ เสียไปขนาดที่ว่าปืนมันด้อยประสิทธิภาพลงไปขนาดนั้นนะฮะคือ มันปืนมันลั่นเร็วอยู่แล้วนะถึงถึงเสียไปเท่านี้มันก็แทบจะไม่มีผลนะ ถ้ายิ่งเราใส่ให้มันลั่นเร็วขึ้นอีกมันก็จะแบบว่าโอ้โหสุดยอดเลยทีเดียวแต่ในเรื่องของการยิงหัวมันอาจจะทำได้ยากขึ้นนะคือลักษณะการยิงเนี่ยช้าๆประมาณนี้กำลังดีแล้ว นะถึงขนาดถึงเราใส่ฉายาสไนสี่เนี่ยแล้วเรามาเล่นเทียบกับอาร์คสไนสี่ที่ลดความความเร็วในการลั่นกระสุนนะแล้วเรามาเล่นเทียบกับอาร์คเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่ามันก็ยังเร็วกว่ากันนิดนึง มันเร็วกว่ากันนิดนึงด้วยซ้ำเพราะว่าอย่างหนึ่งคือมันเป็นปืนกระเบ้ามันเป็นพีเก้าศูนย์ฮะพีเก้าศูนย์เนี่ยมันมีความเร็วในการยิงค่อนข้างจะ เร็วอยู่แล้วนะครับผมปืนกระเบ้าทุกชนิดแหละนะอันนี้ก็เป็นข้อดีของปืนกระเบ้า หาห้องกัน หาห้องกันก่อน มีห้องป่ะเอ่ยเอ้ยเลดล็อกยังไม่กดบ้าจริง อืม Burning Hall มีห้องไหมเอ่ย เอ้ยไปรอห้องนี้เนี่ยเละเลาะ ฮะเละเลาะแล้วเละเลาะโกะละ โอ้โหหนัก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 มือตุงเบย อย่าไปหยองฮะ พีเก้าศูนย์นี่ซัดมาล่วงนับไม่ถ้วนแล้ว รอบนี้จะเป็นไก่โชว์ แย่ ข้อเสียของ พี เก้าสิบ อย่างแรกที่ผมเจอก็คือ มันอัดตัวเทียบกับปืนหินไม่ค่อยได้นะเพราะว่า ในเรื่องของความแรงของมัน แต่ว่าความเร็วในการลั่นกระสุนถ้าฝั่งตรงข้ามพลาดเยอะเราก็ได้เปรียบกว่าอยู่แล้ว ระยะไกล โอ้โหระยะไกล แตกนะกูเนี่ยแตก <laughs> ระยะไกล แตก กูเลย แตกโผล่ไปไม่ทันทำอะไรเลยนะแตก อ่า ก็ ถ้าจะมาเล่นล็อกเนี่ย เรื่องแนวหัวเนี่ยต้องแม่น คือ ต้องแม่นที่ฝีมือก่อนนะ ก่อนที่จะมาเล่นเดดล็อกเนี่ย เพราะว่าพลาดไม่ได้เลยนะฮะ ปืนต้องแนวหัวตลอดเวลา เวลาลูดหัวก็สังเกตเลเซอร์นะฮะ ลักษณะการยิงคล้ายๆอัพนะฮะ คือ พอเลเซอร์ พอเลเซอร์ขึ้นศูนย์ปืนแล้วเนี่ยก็ลากปืนซ้ายขวานะ มันจะมีศูนย์ปืนเหมือนกันนะ พี เก้าสิบ ลักษณะการยิงคล้ายกันมากนะฮะ สังเกตดูนะที่ผมยิงแบบไม่คุมปืนนะฮะ เห็นไหมฮะ พอขึ้นไปสุดแนวปุ๊บ ตรงนี้ ตรงนี้แหละฮะ แนวนี้แหละฮะ ที่ว่าเป็นแนวที่ พี เก้าสิบ จะใช้ลากหัว สังเกตไหมฮะ เนี่ยฮะ สังเกตดูครับผม คือมันก็คล้ายๆอักเลยนะ เพียงแต่ว่ากระสุนอาจจะมีเฉบ้างแต่ว่าเล็กน้อยนะครับผม โอ้โห โอ้โห ขอเหอะ ขอเหอะ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ อู้ สไตล์การยิง พี เก้าสิบ ก็ลักษณะการยิงเนี่ย มียิงแบบยิงชุด ยิงชุดหรือจะเป็นยิงค้างก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ผมเห็นเขาเล่นเขาเล่นยิงชุดกันนะ ผมก็แนะนำยิงชุด แต่ว่าส่วนตัวผม ผมยิงค้างดีกว่า สุ่มๆไปดีกว่า คือตอนนี้ผมอย่าง อย่างที่บอกคือว่าไม่ได้เล่น พี เก้าสิบ มานานนะ จับ ยังจับทิศทางปืนใหม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้ามือ เออ ปืนยังไม่ค่อยเข้ามือนั่นแหละ ก็ตอนนี้ก็อาศัยจังหวะฟุก จังหวะสุ่มไปก่อนนะฮะ โอ้โห จะลูดหัวไม่โดนเลยเนี่ย แหม เมื่อกี้เป้าผมก็ตกไปนิดนึงนะ สังเกตว่ากระสุนมันกินเข้าไปในกำแพงหลายนัดพอสมควร อย่างว่าคนเราก็ต้องตายกันบ่อยๆนะ จะได้เป็นการฝึกฝนตัวเอง โอ้โอ้ยโอ้ยโดนหัวกูเหอะ โดนให้กูเหอะ โอ้ย ผลท้ายก็อัดตัวพัง โอ้โห คิสวีตกใจ อืม นี่มาตรงข้างหน้ากูเลย ไอ้เหี้ย ไปต่อนะฮะ ไอเทมเกิดไวนี่ก็ทำให้คุณได้มันกันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียว ตายปุ๊บเกิดปั๊บวิ่งต่อไปต่อ แหม unstoppable กันเลยทีเดียว โอ้โห โอ้โห โอ้ย ให้โดน โดนให้เถอะ อื้อหือ มองไม่เห็น โอ้ย แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นคนเขาเล่น พี เก้าสิบ แบบเก่งๆนี่เขายิงแบบเป็นชุดเป็นชุดกันนะ ประมาณนี้ฮะ ลงประมาณนี้ฮะ แต่ว่าในเรื่องของเป้าผม ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะปรับเป็นมุมมอง แปดสิบ นะ เขาน่าจะปรับเป็นมุมมองต่ำๆแบบพวกนี้ที่ผมเล่นให้ดู อ่า อันนี้ก็ปรับต่ำมาก่อนนะ สังเกตที่เป้าเลเซอร์ มันก็ดูง่ายขึ้นเยอะนะฮะ โอ้เย่ อาร์ค เต็มหัวเลยนะฮะ ดาที่ดันดันดา ระยะไกลนะฮะ สังเกตดู ตึ๊ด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 ยิงต่ออย่างนี้ได้นะ เนี่ยฮะ สังเกตดูนะฮะ จะซูมยิงหรือไม่ซูมก็ได้นะฮะ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ แอะ โอ้ my god สู้อัก อักอัดตัวระยะไกลๆนี่อัดตัวได้หมดนะฮะ พีเก้าสิบนี่ทุกระยะอัดตัวก็สู้ damage เขาไม่ค่อยได้ โอ้ย สังเกตดูนะฮะ โอ้โห โดนอาร์คอัดตัวอีกแล้ว อาร์คอัดตัวนี่ประมาณสี่ห้านัดตายนะ ถ้าถ้าคนยิงแม่นๆเนี่ย สี่ห้านัดนี่ผมลงไปนอนก่อนนะ พีเก้าสิบนี่กว่าจะอัดตายนี่ก็ประมาณ หกเจ็ดนัดกันเลยทีเดียวนะ ถ้าเวลาเรายิงหวังมุมแฮกแบบเมื่อกี้เนี้ยคือพยายามยิงด้วยความเร็วเท่าเดิมนะฮะ อย่างเงี้ยตัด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 ไปเรื่อยนะฮะ อาศัยลูกฟุกศัตรูวิ่งมาโดนนะฮะ อารมณ์ประมาณนั้น ถ้าคนที่แบบยิงแฮกบ่อยๆ จะรู้ดี อ่า แหวะ อู้ my god first นะฮะ นัด first นี่โผล่มาเจอหน้านี่ รักแรกพบ นัดแรก โป๊ะโป๊ะกลางกระบาลเลยทีเดียว อ่า ผมรอมุมนี้แหละ คิดว่าน่าจะออกมาแน่นอน ตั้งสติรอยิงไว้เสมอนะฮะ โอ้โห มาข้างหลังเปล่าวะ นั่นไงกูว่าแล้ว มาแล้ว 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 ยังไม่มาเดินกลับมาแล้ว อันนี้ผมฟังเสียงนะ skill ฟังเสียงล้วนๆ โอ้โห โอ้โห เลือกยิงไม่ถูกเลยนะฮะเมื่อกี้ โผล่ไปแบบว่าตัดสินใจนี่ ถอยหลังกลับไม่ทันแล้วนะฮะ โผล่ไปเจอสามตัวนี่แบบว่า โอ้ my god เยอะเวอร์ โดดเลย โดดแม่งเลย วิ่งเข้าบ้านแล้ว กูเปรี้ยว เปรี้ยวปะล่ะ โถ เป็นไงล่ะเนาะ โอ้โห มาถึงไม่เจอใครเลยนะฮะ พระเจ้า กลับบ้าน หนีหางจุกตูดเลย อืม กูอุตส่าห์เดินอ้อมตั้งไกล ไม่เจอใครเลยนะ โลกนี้มันโหดร้ายเหลือเกิน อืม เย่ โอ้ อย่าบีบ อย่า อย่าจีบเดี๋ยวบีบไข่ โอ้โห พระเจ้า โอ้โห ดูฝั่งนู้น โอ้โห มหากรรมดอก ดีออก ดอกเต็มเลย เอ้ยเอ้ย อื้อหือ เรียบร้อย โห ยอมเขาเลยนะฮะ อัก ระยะไกลนี่ผมไม่สู้อักจริงๆนะเนี่ย พีเก้าศูนย์ โดยฝีมือตอนนี้ พีเก้าศูนย์นี่ผมนูบมาก โอ้โหโดนเถอะโดนเถอะโอ้โหข้างเข้าพระเจ้า รอบนี้ผมเดินตายเดินตายสกอร์ติดลบบัดซบนะฮะตอนนี้เป็นไก่โชว์นะฮะโอ้โห ไก่ไก่กันเลยทีเดียวนะวินนี้ขอเหอะเรียบร้อยแปดตายสิบห้าพระเจ้า กลับไปคุยกับขี้แป๊บ <laughs> กลับไปคุยกับขี้แป๊บ นี่ ว่าจริง อีกสักห้องแล้วกันนะ อีกสักห้องแล้วกันนะห้องนี้แล้วกัน มา ก็ต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวเนี่ยทีเก้าศูนย์ผมไม่ค่อยชำนาญเหมือนอักนะ ก็พอเล่นได้แหละพอเล่นได้พอรู้หลักเอ้าอะไรวะหลุดโอเคฮะก็นะโชคชะตาไม่เข้าใจทำให้เราต้องล่ำลากันไปเพียงเท่านี้ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอล่ำลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ซีรีส์นี้ปืนหน้านะฮะไม่ เป็น เอ ยู จี ก็คงจะเป็นลูกซองนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอล่ำลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ